บุษบาตาคลี ตอนที่ 4 บทประพันธ์ จุฬามณี ให้เสียงโดย ใกล้รุ่งไหวนิพัทธกุล หลังจากนางปราณีทรุดตัวลงนั่ง น้อยก็ถือแก้วน้ำเย็นมาวางไว้บนโต๊ะกลาง พลางถามว่าจะให้ตั้งข้าวเช้าเลยหรือไม่ นางปราณีเหลือบตามองน้อย แล้วก็ถอนใจหนักๆ เพียงแค่นั้นน้อยก็รู้ว่านางปราณีหิวข้าวและอารมณ์ไม่ดี น้อยจึงรีบหลบไปทางหลังบ้าน เพื่อตั้งสำรับเช้าในช่วงสาย นางปราณีจะกินข้าวต้มกุ้ย กินอาหารเบาๆ โดยมีน้อยเป็นคนทำกับข้าวตามคำสั่งไว้ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็น ระหว่างละเลียดข้าวต้มด้วยสีหน้าสังกตาย น้อยก็บอกกับนางปราณีว่า ป้า ลุงไปคราวนี้ไปหลายวันจัง ทำไมป้าไม่โทรไปตาม ยิ่งป้านิ่งแบบนี้ อีบ้านนั้นก็จะยิ่งได้ใจนะ นางปราณีละช้อนมองหน้าหลานสาวผู้ไม่ค่อยจะเต็มเต็ง เพราะความเวทนาไม่อยากเห็นน้อยตากแดดทำไร่หาบน้ำเผาถ่าน นางปราณีจึงให้มาอยู่ที่บ้าน ให้เฝ้าบ้านในยามที่นางปราณีต้องออกไปจากบ้าน ไปดูแลกิจการสารพัดอย่างในตลาดตาคลี น้อยยิ้มแย่ๆทำคอหด ซึ่งนางปราณีก็รู้ว่าน้อยหาได้สลดจริงๆ ถ้านางไม่ดุไม่เสียงดัง อีกสักพักน้อยก็จะต้องพูดเรื่องนี้ขึ้นมาอีก ถ้าไม่พูดเรื่องลุงสวัสดิ์น้อยก็จะพูดเรื่องลูกสาวแล้วก็ลูกเขยที่มีบ้านอยู่ในรั้วเดียวกัน จนกระทั่งเรื่องของหลานๆ ไล่ไปจนถึงเรื่องของเพื่อนบ้านทางซ้ายทางขวาของบ้านและฝั่งตรงกันข้าม หรือไม่ก็พูดถึงเรียมซึ่งเป็นมือขวาของนาง ยามที่นางขี้เกียจออกไปไล่บี้เก็บดอกเบี้ย นางก็จะให้เรียมที่เป็นแม่ค้าขายหมูปิ้งในช่วงสายๆของวันไปจนถึงช่วงเย็น ซึ่งเป็นคนร่างใหญ่ เสียงดังฟังชัดไม่กลัวคน ออกไปทำงานให้ โดยแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ตามสมควร อิ่มละอยากจะนอนสักงีบ ว่าแล้วนางปราณีก็ลุกขึ้น หยิบกระเป๋าที่มีสมุดบัญชีลูกหนี้เดินขึ้นไปชั้นบน กดเปิดพัดลมเพดาน วางกระเป๋าเงินไว้บนโต๊ะบัญชี แล้วนางปราณีก็ทรุดตัวลงนั่งบนเตียง มองไปบนผนังที่มีรูปถ่ายของคนในครอบครัวและมองไปยังที่นอนข้างตัว แล้วก็นึกถึงเรื่องราวเมื่อครั้งในอดีต ตอนพบรักกับนายสวัสดิ์เจ้าหน้าที่ทางการรถไฟคนไกลจากกรุงเทพ ใครๆก็คิดว่าเป็นวาสนาของนาง แต่เบื้องหลังฉากสวยงามราวเทพนิยาย หรือเจ้าชายรูปงามกับแม่สาวดอกไม้ป่า มีปัญหามากมาย แม้จะได้แต่งงานถูกต้องตามประเพณี แต่ผู้ใหญ่ที่เป็นเฒ่าแก่มาสู่ขอ และเป็นสักขีพยานรักก็ไม่ใช่พ่อกับแม่และญาติโกโหติกาของเขา ซึ่งทั้งคู่ตั้งป้อมรังเกียจเดียดฉัน ลูกสะใภ้ไร้สกุลรุนชาติ ไร้การศึกษา และไร้สมบัติพัสถานเสมอกัน ดีแต่ที่นายสวัสดิ์เป็นคนหัวดื้อไม่เชื่อฟังความต้องการของบุพการี หลังแต่งงานกันเขาเคยพาไปกราบพ่อกับแม่ของเขาที่บ้านซึ่งน่าจะเรียกว่าคฤหาสน์ และประวัติโดยละเอียดชีวิตครอบครัวเดิมของเขาก็พลั่งพลูออกมา เริ่มตั้งแต่เขามีคุณปู่เป็นพระยามากเมียส่วนย่าของเขาเป็นภรรยาน้อยลำดับท้ายๆแต่ย่าก็มีสมบัติพัสถานฝั่งทวดมากพอดูและดีที่ย่ามีพ่อของเขาเป็นลูกชายโทน พ่อของเขาได้ไปเรียนที่ต่างประเทศกลับมาก็ทำงานที่กรมรถไฟหลวงบารมีของปู่แผ่มาถึงพ่อของเขารวมไปถึงเขาทำให้เขาเข้าทำงานในกรมรถไฟหลวงตามพ่อเริ่มต้นตำแหน่งผู้ช่วยนายสถานีที่ตาคลีตอนที่พบกันเขาพูดว่าเป็นเพราะบุพเพสันนิวาสทำให้เขาต้องจากเมืองหลวงมาสู่ชนบทและมาพบกับนางเห็นครั้งแรกก็รู้สึกต้องชะตาหลงรักและยิ่งได้พูดคุยด้วยก็รู้ว่านางเป็นคนฉลาดทันคนคำพูดคำจาตรงไปตรงมาผิดกับลูกท่านหลานเธอผู้ที่มีการศึกษาที่เขารู้จักและที่ถูกชักนำให้รู้จักเมื่อก่อนหน้า และเขาก็เปรียบว่านางเป็นเสมือนนางสิงห์ที่มีความหยิ่งทะนงในตัวเองเหมาะสมที่จะเป็นภรรยาและเป็นแม่ของลูกเขา เขาทำให้นางรู้สึกปลาบปลื้มใจในรูปสมบัติและคุณสมบัติเรื่องปฏิภาณไหวพริบตลอดมา จนกระทั่งอยู่ด้วยกันได้20 กว่าปีลูกๆโตเป็นหนุ่มเป็นสาวแยกครอบครัวออกไปตามกาลความรักความภักดีที่มีให้นางก็แปลเปลี่ยน ช่วงที่ตาคลีรุ่งเรืองเพราะทหาร GI เข้ามา นางได้เปิดไนท์คลับผับบาร์บ้านเช่าบังกะโลทั้งแบบเป็นเจ้าของเดียวและร่วมหุ้นทำให้ไม่มีเวลาใส่ใจเรื่องกินเรื่องอยู่ที่หลับที่นอนของสามีอย่างที่เคยทำเหมือนเมื่อก่อนหน้าประกอบกับตำแหน่งหน้าที่ของเขาก็สูงขึ้นแล้วก็ระบบเส้นสายทำให้เขาย้ายเข้ากรมช่วงนั้นพ่อเทพบุตรก็เปลี่ยนไปจากที่เคยนั่งรถไฟกลับบ้านที่ตาคลีในทุกวันหยุดสุดสัปดาห์เขาก็เริ่มอ้างเรื่องประชุมอบรมสัมมนา กระทั่งเรื่องแดงขึ้นมาว่าเขามีลูกกับเมียน้อยซึ่งมีอายุรุ่นราวคราวเดียวกับประภัย ตอนนั้นบ้านที่เคยเป็นวิมานเพียบพร้อมเพราะสมบัติทั้งฝั่งของเขาและของนางรวมไปถึงวิสัยทัศน์ของนางที่เขาภูมิใจมากช่วยกันก่อร่างสร้างมาหวังความสุขในบั้นปลายชีวิตเริ่มลุกเป็นไฟ เรื่องต่างๆประเดประดังเข้ามาประหนึ่งว่าบาปกรรมที่เคยทำไว้ตามมาทันและความผิดบาปที่รบกวนจิตใจนางปราณีมาตลอดก็คือการยุยงส่งเสริมให้นางแหวนเป็นเมียน้อยถึง3 ครั้ง3 คราส่งผลให้นางต้องตกที่นั่งเป็นเมียหลวงบ้างแต่เรื่องนี้นางก็ไม่ได้ตีโพยตีพายให้คนทั้งตาคลีได้รับรู้ร่วมทุกข์ตรอมตรมกับนางเพราะลึกๆแล้วนางก็กลัวว่าจะถูกสมน้ำหน้า นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของหวานกับวิจักรที่นางปัดความรับผิดชอบอย่างเลือดเย็นหลังรับรู้ว่าลูกชายรักชอบหวานจนเลยเถิด นางก็รีบพลากวิจักรให้เข้าไปอยู่กรุงเทพปิดกั้นการติดต่อกันทางจดหมายนางรู้ว่าตอนนั้นนางแหวนต้องสาปแช่งต่างๆนานาแต่คนเป็นแม่ทุกคนก็ต้องเห็นแก่ตัวเพื่อปั้นอนาคตของลูกให้ออกมาดีที่สุด และไม่ใช่แค่วิจักรกับหวานที่นางขีดเส้นชะตาชีวิตยังมีประภัยกับมาโนดลูกชายแม่ค้าขายผักในตลาดสดที่มีพ่อขี่สามล้อมีพี่น้องเป็นขโยงที่นางกีดกันความรักตัดไฟเสียแต่ต้นลมโดยการส่งประภัยและประภาตามวิจักรพิชัยไปเรียนต่อที่กรุงเทพ แต่ประภัยหัวดื้อและไม่รักดีคิดไม่ได้ว่านางรักและปรารถนาดีวาดหวังถึงหน้าที่การงานที่ต้องไปให้ได้เหนือคำว่าข้าราชการในเขตภูธรและมีคู่ชีวิตที่เหมาะสมกับตำแหน่งหน้าที่การงานและฐานะทางการเงินของทางบ้านเหมือนที่วิจักรคิดได้และเชื่อฟัง ประภัยบูชาความรักยึดความรู้สึกของตัวเองเป็นที่ตั้งมากกว่าอนาคตประภัยเลือกเรียนสายครูหลังจากเรียนจบปริญญาตรีประภัยก็แอบกลับมาสอบบรรจุครูที่นครสวรรค์และเลือกโรงเรียนประถมศึกษาที่อยู่ในตัวอำเภอตาคลีเพราะต้องการกลับมาคบหากับมาโนดซึ่งเรียนจบแค่มศ.3 ประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไป และที่เป็นหน้าเป็นตาให้มาโนดมากหน่อยก็ตรงที่เขาเข้าทำงานในร้านของ PX หรือร้านค้าของฐานทัพอากาศแห่งกองทัพสหรัฐมีรายได้เป็นรายชั่วโมงแต่ถึงอย่างไรเขาก็ยังมีภาระเรื่องส่งเสียน้องชายน้องสาวเรียนหนังสือจึงยากที่จะตั้งตัวได้ในเร็ววัน เมื่อประภัยกลับมาอยู่ที่ตาคลีทำงานมั่นคงมีเกียรติเป็นที่นับหน้าถือตาประภัยก็พูดเสียงแข็งกับนางว่าต่อไปชีวิตของหนูหนูจะเลือกทางเดินชีวิตของหนูเองและถ้ามันจะไม่ดีดีเท่าพี่น้องหนูก็จะไม่โทษใครอีภัยอีลูกไม่รักดีถ้าหนูไม่รักดีหนูไม่อดทนจนเรียนจบปริญญาตรีแล้วสอบบรรจุจนได้เป็นข้าราชการแบบนี้หรอกนะแม่ถ้าหนูไม่รักดีหนูหนีตามพี่มาโนดไปตั้งแต่ตอนเรียนมศ.3 แล้วแม่แต่มึงก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ดีกว่าไอ้โนดตั้งเยอะลูกเจ๊กในตลาดที่เหมาะสมกับมึงก็มีเพื่อนครูรุ่นรุ่นเดียวกันที่บ้านเขาพอมีฐานะก็มีไม่น้อยนายทหารหนุ่มโสดในกองบินสี่ที่พ่อแม่รู้จักเอ่ยเพื่อนพี่วิจักก็มีเยอะแยะทำไมมึงถึงไม่มองไม่คิดถึงพวกเขาไม่คิดถึงอนาคตที่จะทำให้มึงสุขสบายแล้วก็มีเกียรติยศสูงขึ้นมีเงินมีทองมากขึ้นก็หนูรักมาโนดแล้วเขาก็รักหนูมากความรักมันกินไม่ได้หรอกนะประภัยแต่งงานกันไปแล้วนึกบ้างไหมว่าญาติพี่น้องของมันจะมาลุมทึงมึงกับกูแม่เกี่ยวอะไรด้วยล่ะจะไม่เกี่ยวได้ยังไงกูเป็นแม่มึงถ้ามึงตกทุกข์ได้ยากด้วยเรื่องอะไรก็ตามกูจะปล่อยให้มึงตายไปต่อหน้าต่อตาได้ยังไง ตอนนั้นประภัยนิ่งเงียบนางคิดว่าประภัยน่าจะเชื่อฟังแต่ไม่กี่วันต่อมาประภัยก็บอกว่าหนูกับมาโนชจะแต่งงานกันนะแม่แต่งงานกันคนอย่างนั้นจะเอาเงินสินสอดจากไหนมาให้กูก็แต่งแบบเงียบๆให้ครูใหญ่เป็นผู้ใหญ่ผูกข้อมือจดทะเบียนสมรสแล้วหนูก็จะย้ายออกจากบ้านนี้ไปอยู่บ้านพักครูอีภัยมึงนึกถึงหน้ากูหน้าพ่อมึงบ้างไหมหนูกับเขาเป็นผัวเมียกันแล้วนะแม่ตอนนี้หนูก็ตั้งท้องได้2 เดือนแล้วด้วยอุ๊ยอีจิบหาย ตอนนั้นนางนึกอยากจะเข้าไปตบตีแต่ด้วยใบหน้าของนางแหวนกับหวานรวมไปถึงผู้หญิงที่เดินทางมาขุดทองที่ตาคลีอีกหลายๆคนซึ่งมีทั้งแบบเต็มใจมากับถูกบังคับขู่เข็นถูกหลอกลวงมาซึ่งนางก็มีส่วนทำให้มีสุขเจือปนไปด้วยความทุกข์ก็ผุดเข้ามาในความรู้สึกแล้วคำว่าเวรของกรรมก็ทำให้นางต้องกัดฟันสุดลมหายใจเข้าปอดปล่อยให้ประภัยไปมีชีวิตตามความต้องการของตน ท่ามกลางเสียงซุบซิบนินทาเพราะพิธีแต่งงานของประภัยนางไม่ได้จัดให้เรียบง่ายที่โรงเรียนตามความต้องการของประภัยนางจัดให้ที่บ้านแบบเงียบๆซึ่งก็ยังดีกว่าแล้วก็บอกกับคนอื่นๆว่าประภัยเขาต้องการแบบนั้นเขาเรียนสูงความคิดความอ่านเขาไม่ค่อยเหมือนคนอย่างเราๆหรอกคำแก้ต่างนั้นนางรู้ว่าไม่มีใครเชื่อแต่มันก็เป็นทางออกที่ดีที่สุดเพราะหลังแต่งงานนางก็ยังให้ประภัยกับมาโนชมาอยู่ในบ้าน และในความเป็นแม่นางก็หวังอยู่ลึกๆว่านางน่าจะปั้นมาโนชเพื่อทำให้ประภัยมีความสุขมีอนาคตที่ดีได้เทียมพี่เทียมน้อง แต่ความหวังดีก็ดูจะยากยิ่งนักเพราะมาโนชเป็นผู้ชายหน้าตาหล่อเหลาเหมือนคนมีเชื้อสายแขกไม่มีความเป็นผู้นำครอบครัวที่ดีเขาเป็นคนทำงานหยิบโยงเป็นคนสำอางกลัวแดดกลัวลมเป็นคนตาขาวไม่สู้คนเป็นคนที่รักครอบครัวเดิมมากเกินไปจนทำให้ประภัยเดือดร้อนกลืนไม่เข้าคายไม่ออกกับเรื่องเงินเงินทองทองที่เขายังคงจุนเจือครอบครัวเดิมอย่างที่นางคาดไว้ พอได้ใกล้ชิดนางก็รู้ว่าคารมคมคายของมาโนชเหมือนพระเอกลิเกคือปากหวานออมชอมฟังแล้วรู้สึกเคลิบเคลิ้มนอกจากนั้นเขาก็เป็นคนธรรมะธรรมโมกลัวบาปกลัวกรรมเพราะพื้นฐานทางบ้านยากจนทำให้เขาคลุกคลีอยู่กับวัดเพื่อขอข้าวก้นบาทนำมาให้พ่อแม่เลี้ยงน้องๆมาตั้งแต่เด็ก หลังจากที่ทหาร GI ยกทัพกลับประเทศนางเคยให้มาโนชมาช่วยดูแลกิจการร้านอาหารร้านเหล้าที่ยังพอเดินหน้าต่อไปได้ด้วยคนในภูมิภาคนี้รู้ว่าตาคลีเป็นสวรรค์สำหรับนักท่องเที่ยวเขาก็ทำได้เพียงแค่ดูแลและทำงานตามที่สั่งไว้เท่านั้นไม่มีความคิดก้าวหน้าหรือคิดแก้ไขปัญหาใดๆ กระทั่งร้านเหล่านั้นเริ่มปิดลงเพราะรายได้น้อยกว่าค่าใช้จ่ายเขาก็อยู่บ้านเลี้ยงลูกทำงานบ้านขับรถให้นางไปทำธุระบ้างซึ่งก็นับเป็นข้อดีของเขา แต่พอเห็นลูกสาวต้องทำงานอยู่คนเดียว นางก็เลยขอคืนตึกจากผู้เช่า เปิดร้านขายจักรยานให้มาโนดดูแล เขาก็ทำได้ดีระดับหนึ่ง แต่นางจะต้องคอยไปกำกับควบคุมระบบบัญชี ตรวจสอบรายรับรายจ่าย และสินค้าคงคลัง ด้วยเกรงว่าพอมีเงินอยู่ในมือ ญาติพี่น้องของเขาที่ยังลำบากก็จะเข้ามารุมถึง และด้วยลูกเขยกับลูกสาวทำงานกันคนละแบบ นางเองก็ต้องคอยเป็นหูเป็นตาให้ เพราะกลัวความเผลอเลอจะทำให้มาโนดแอบซุกซ่อนเมียน้อย ให้ต้องเจ็บช้ำน้ำใจเหมือนที่นางประสบ แต่ที่ไหนได้ คนที่ตกเป็นข่าวลือเรื่องคบชู้สู่ชาย กลับเป็นประภัย ข่าวลือที่ครูประภัยคบชู้กับเพื่อนครูด้วยกันทำให้นางนอนไม่หลับ เพราะกลัวการถูกออกจากราชการ กลัวการเสื่อมเสียชื่อเสียง กลัวมาโนชจะบันดาลโทสะเข็นฆ่าประภัยกับชายชู้ แต่ประภัยกลับบอกด้วยเสียงเรียบๆว่า จะเป็นชู้เป็นแชร์อะไรกัน ครูกบเขาเป็นกระเทย เขาก็ดูเหมือนเป็นผู้ชายปกติ เพราะคุกคีอยู่กับกระเทยที่ทำมาหากินอยู่ที่ตลาดตาคลีมาหลายปี และมากหน้าหลายตาทำให้นางมีภาพจำของผู้ชายลักษณะนี้ชัดเจน แต่เขาชอบผู้ชายนะแม่ ชอบผู้ชาย ใช่ค่ะ เรื่องนี้มาโนชเขารู้ดี แล้วครูที่โรงเรียนก็รู้กันดี เพียงแต่มันมีคนหมั่นไส้หนู ที่มีพ่อแม่รวย มีบ้านมีช่องใหญ่โต แต่งตัวดี มีรถขับไปโรงเรียน เกินฐานะครูคนอื่น และที่หนูคบหากับครูกบก็เพราะว่าพื้นฐานทางบ้านของเขาก็รวยเหมือนกัน พ่อเขาเป็นนายทหาร แม่เขาเป็นครูอยู่ลพบุรี แล้วก็ตอนนี้เขาก็มีแฟนเป็นนายทหารอยู่ที่กองบิน4ด้วย ข่าวที่ว่าหนูควงผู้ชาย2คนไปกินตามร้านอาหารร้านนั้นร้านนี้ ก็ไปกับเพื่อนที่เป็นแฟนกัน แค่นั้นค่ะ แต่หนูจะพูดมากไปอย่างไรได้ล่ะ พูดไปเพื่อนก็เสียหายอีก คุณพระ ผู้ชายแท้ๆกับผู้ชายแท้ๆ แม่ไม่ต้องตกใจไปหรอกเรื่องพวกเนี้ย วันนี้มันยังต้องหลบๆซ่อนๆ แต่ภายหน้า ถ้าแม่ยังไม่ไปสวรรค์ซะก่อนนะ แม่จะได้เห็นผู้ชายแท้ๆกับผู้ชายแท้ๆ แต่งงานกันแน่ๆ เพราะคำพูดของประภัยในวันนั้น ก็ตามมาสะกิดเข้าที่ใจของนางปราณีอยู่จนถึงวันนี้ เพราะลูกทั้ง4คนของวิจักรที่ลาออกจากราชการทหารอากาศ มาขับเครื่องบินพาณิชย์ ก็แต่งงานกับครอบครัวมีลูกชายหญิงไปแล้ว แถมออกจะเจ้าชู้ยักษ์ ให้เมียที่เป็นแอร์โฮสเตสต้องมาฟ้อง ให้ช่วยปรามอยู่บ่อยๆ หน้าที่ของแม่ เมื่อลูกสะใภ้อุทธรณ์นางก็ปรามพอเป็นพิธี เพราะวิจักรมีหน้าที่การงานที่สูงเกินใคร และตัวเขาเองก็ถือว่าเป็นใหญ่ในสายงาน เรื่องเจ้าชู้ถึงจะมีประสาผู้ชาย เขาก็รับผิดชอบครอบครัวได้ดี ลูกเต้าส่งเรียนโรงเรียนที่ดีที่สุดของเมืองไทย หลานสายนั้นอนาคตไกลกันทุกคน เพียงแต่คนที่เป็นเมียคงยากที่จะยอมรับสถานะในบ้านใหญ่ที่ต้องอยู่อย่างหวานอมขมกลืน มีโอกาสอยู่ตามลำพังกับลูกชาย นางก็จะบอกว่า จะมีอีกกี่คนแกก็อย่าพาออกงานพาเที่ยวเตร่หยามหน้าแม่ศรีวันเขานะวิจักรความอดทนของคนเรามันมีขีดจำกัดและเขาก็ไม่ใช่คนสิ้นไร้ไม้ตอกแต่อย่างใดพ่อเขาก็นายทหารแม่เขาก็ผู้ดีเก่าเขาทนไม่ไหวอย่าล้างกันขึ้นมาจะเสียใจทีหลังผมรู้ครับแม่เพราะผมก็เป็นลูกพ่อวิจักรแม่ก็บอกกับศรีวันเขาด้วยสิครับว่าต้องทำตัวอย่างไงวางใจอย่างไงบ้านถึงจะเป็นบ้านที่เหมือนมีความสุขโดยที่คนนอกบ้านไม่รู้สึกว่าบ้านนั้นมันร้อนเป็นไฟ พอลูกชายยอกย้อนน้ำตาของนางตกในนางรู้ว่าวิจักรไม่เคยลืมเรื่องที่นางพรากเขากับหวานแม้ว่าวันนี้หวานจะห่างไปจากเขาจนเหลือแต่ชื่อแต่ความรักความผิดหวังความทุกข์ทรมานใจเพราะถูกพรากไม่ให้สมรักนั้นมันทรมานเพียงใดนางรู้ดี สำหรับเรื่องของหวานกับวิจักรนับว่ายังมีข้อดีตรงที่วิจักรไม่ประชดประชันจนเสียผู้เสียคนหรือไปคว้าผู้หญิงที่ไม่มีค่าไม่มีราคามาเป็นดอกไม้ปักแจกันประดับเรือน หลังข่มอารมณ์ไม่ด่าว่าลูกชายที่สะกิดแผลของตนได้แล้วพอมีโอกาสอยู่กันตามลำพังกับศรีวันนางก็ทำหน้าที่แม่และแม่ผัวที่ดีเพราะเมื่อมีผัวเจ้าชู้ก็ยากที่จะเลิกกันให้ต้องอับอายขายหน้าหรือจะต้องดำรงคำว่าครอบครัวเพื่อรักษาความรู้สึกของลูกๆเอาไว้ ทางเดียวที่คนเป็นเมียต้องตกอยู่ในสถานะเมียหลวงพึงกระทำได้ก็คือต้องใช้คำว่าอดทนเช่นที่นางอดทนเหมือนกับบรรดาเมียทั้งหลายแหล่ที่นางยุยงให้นางแหวนไปเป็นเมียน้อยก็ต้องอดทน แต่ศรีวันก็ปากเร็วพอที่จะตอบกลับมาว่าคนโบราณอาจจะอดทนกับเรื่องพวกนี้ได้มากแต่คนยุควันไม่น่าจะมีถึงขั้นนั้นถ้าเอาสั้นๆถ้าคุณวิจักรไม่หยามหน้าย่ำยีความรู้สึกของวันจนเกินไปวันก็จะอดทนเพื่อลูกแต่ถ้ามันเกินจะทนวันบอกได้คำเดียวค่ะว่าวันอธิบายให้ลูกๆเข้าใจได้ไม่ยากหรอกว่าทำไมพ่อกับแม่ต้องอย่าขาดจากกันและลูกๆของวันตาแล้วก็ยายของเขาเลี้ยงดูได้ค่ะคุณแม่ ส่วนประภาแม่สาวเปรี้ยวเบื้องหน้าที่ใครๆรับรู้คือหลังจบปริญญาตรีในคณะอักษรศาสตร์ก็สอบชิงทุนไปเรียนต่อที่อเมริกาแล้วก็ไปคว้าสามีฝรั่งมังค่าอย่างที่นางเคยคุ้นตาเมื่อตาคลีเจริญสุดขีดเพียงแต่ลูกเขยฝรั่งคนนี้ไม่ใช่ทหาร GI เขาเป็นอาจารย์สอนมหาวิทยาลัยอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียไปทำปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยเดียวกับประภาพบรักกันก็จ่ายเงินชดใช้เงินทุนให้ทางการไทยแล้วหอบหิ้วกันไปประเทศหลังเรียนจบ2 ปี 3 ปีประภัยก็จะบินกลับมาไทยพาหลานสาวหลานชายเขยฝรั่งหัวแดงมาเยี่ยมเยียนพ่อแม่พี่น้องและลูกสาวที่เรียกตัวประภาว่าน้า ใช่แล้ว นางเพิ่งมารู้ทีหลังว่า แท้จริงแล้วที่ประภัยอ้างว่าท้องก่อนแต่งงานกับมาโนชประภัยอ้างเพื่อต้องการให้ความช่วยเหลือประภา ประภานำเรื่องท้องมาปรึกษาพี่สาว ประภัยจึงได้หาทางออกให้แบบนี้ นางมารู้ก็ตอนที่รู้สึกว่าคนท้องแต่กลับไม่ค่อยเหมือนคนท้อง จนกระทั่งประภัยต้องยอมรับความจริง และนางก็ไม่รู้ว่าสองพี่น้องใช้เล่ห์กลอะไรบ้างทำให้หลังคลอดในใบเกิดของลูกสาวของประภา มีแม่ชื่อประภัย และมีพ่อชื่อมาโนช ส่วนพ่อตัวจริงของหลานสาวคนนี้ ประภาไม่ยอมปริปากพูดถึง ส่วนประภัยก็บอกว่า พาเขาไม่บอกเราก็ไม่จำเป็นต้องอยากรู้ค่ะ ให้เขารู้แค่ว่า หนูเป็นแม่ มาโนชเป็นพ่อก็พอแล้ว แล้วแกแน่ใจนะว่ามาโนชมันจะไม่ปริปากพูดออกมาในภายหลัง เขารับปากว่าจะให้เรื่องนี้เป็นความลับไปจนตัวเขาตาย ก็ต้องเชื่อใจเขาค่ะแม่ แต่ถ้าความจริงจะต้องเปิดเผยภายหลังถึงตอนนั้น เด็กก็น่าจะโตจนเข้าใจเหตุผลของผู้ใหญ่แล้วล่ะ ปัญหาเมื่อมันประดังเข้ามา จึงทำให้นางปราณีรู้สึกว่า ตัวเองกำลังรับกรรมบางอย่างที่พลั้งเผลอทำลงไป เพราะความรู้เท่าไม่ถึงการ และเมื่อปัญหาบางปัญหาคลี่คลายไปในทางที่ดี นางก็คิดอีกมุมหนึ่งว่า บุญที่หมั่นทำเอาไว้อยู่เนืองๆไม่ว่าจะเป็นบุญที่เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ บุญที่หมั่นทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา สร้างวัดสร้างพระพุทธรูป และเป็นภรรยาที่ดีของสามี ก็ยังส่งผลช่วยดลให้ร้ายกลายเป็นดีได้ เมื่อพิมพร ลูกสาวคนโตของประภัยไม่ใช่ลูกของมาโนชนางจึงต้องให้น้อยเข้าไปช่วยเลี้ยงดู เอาใจใส่มากกว่าพรรณราย ซึ่งเป็นน้องสาว และความแตกต่างในเรื่องของผิวพรรณหน้าตาของสองสี่พี่น้อง ก็มีคนพูดให้นางได้ยินอยู่บ่อยๆทำนองว่า หลานแม่ปราณีคู่นี้ทำไมหน้าตาไม่ค่อยเหมือนกัน คนพี่ขาวตาหยีอย่างกับลูกเจ๊ก ลูกคนจีน ผิดพ่อแม่ คนน้องก็ผิวคล้ำเหมือนลูกแขก นางเองรวมไปถึงประภัยและมาโนชทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ นั่นเป็นข้อดีอีกเรื่องหนึ่งของมาโนชที่ทำให้นางให้อภัยกับทุกอย่างที่หลอมรวมเป็นเขาได้ ส่วนพี่ชัย ลูกชายคนที่สอง ผู้ที่มีความเป็นศิลปินอยู่ในสายเลือดสูงจนเกินไป และใครๆก็ว่าเขาติด หลังจากเรียนจบมัธยมปลาย เขาก็ไปเรียนทางด้านจิตรกรรม ทำตัวเป็นศิลปิน แต่งตัวเป็นฮิปปี้ ไว้ผมยาว บดบังความหล่อ ช่วงเรียนก็เล่นดนตรีตามไนท์คลับ และช่วงที่ตาคลียังรุ่งเรือง เขาก็กลับมาอยู่ที่บ้าน ช่วยนางทำร้านอยู่ช่วงหนึ่ง ตอนนั้นนางระแวดระวังผู้หญิงที่ห้อมล้อมเขา จนใครๆก็ว่านางเป็นจงอางหวงไข่ และนางก็ปรามเขาอยู่บ่อยๆให้ระวังตัวให้ดีจะพลาดท่าเสียทีแม่ลีแม่แลดที่อพยพมาขุดทองที่ตาคลีเอาได้เขาเองก็ได้แต่หัวเราะไม่ได้โต้แย้งแต่ก็ทำทีเล่นทีจริงกับพวกเจ้าหล่อนไปทั่วแต่ก็ไม่เห็นจะดูจริงจังอะไรกับใครสักคน พอตาคลีซบเซาเขาก็กลับไปอยู่กรุงเทพเพราะรักงานดนตรีและเขาก็ยังมีรายได้จากการวาดรูปและก็ถ่ายภาพซึ่งต่อมากลายเป็นงานประจำของเขาไปอีกงานเพราะพี่ชัยพอสนใจอะไรก็ทุ่มเทให้กับมันอย่างเต็มที่แต่พอเบื่อหน่ายหรือมีปัญหาเขาก็พร้อมจะเปลี่ยนไปหาเป้าหมายใหม่ในทันที ขณะนี้เขามีอายุเลข 4นำหน้าเขาก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะแต่งงานมีครอบครัว เวลาเขากลับมาเยี่ยมบ้านพอนางถามถึงเรื่องสำคัญของชีวิตคนส่วนใหญ่เขาก็ตอบว่าผมไม่แต่งงานสักคนไม่มีลูกสักคนไม่ส่งผลดีผลร้ายต่อประเทศชาติหรอกครับแม่ แต่ถ้าไม่แต่งไม่มีลูกแก่ตัวไปแกจะอยู่ยังไงลอยไปลอยมาอย่างนี้มันไม่ต่างอะไรกับคนหลักลอยและผมขอเงินใครใช้มีแต่แม่แหละเปิดกระเป๋าสตางค์ผมเห็นว่าไม่มีเงินใช้แม่ก็จับยัดให้เองถ้ามีเมียมีลูกมันก็จะได้ทำให้แกรู้จักผิดชอบขึ้นมาบ้างรู้จักวางแผนอนาคตมากขึ้น ผมก็รับผิดชอบตัวผมเองได้ในระดับหนึ่งนะแม่ แต่มันก็ยังไม่พอสำหรับแม่อย่าลืมนะพี่น้องเขาเรียนจบปริญญาตรีปริญญาโทมีงานมีทำกันทุกคนผมไม่จบปริญญาผมก็มีงานทำทำจนแทบไม่มีเวลากลับมาเยี่ยมแม่กี่เดือนแล้วนะที่ผมหายไปนี่นะแม่รู้ไหมถ้าผมไม่ได้ถ่ายรูปที่เชียงใหม่ผมไม่ได้แวะมาหาแม่หรอกงานดนตรีที่กรุงเทพมันก็มีทุกคืนไหนจะงานวาดรูปอีกจริงๆแล้วผมน่ะมีเงินเป็นฟ่อนๆฝากเอาไว้ธนาคารจนบัญชียาวเป็นหางว่าวแต่ผมแกล้งทำตัวจนๆไปอย่างนั้นเองอยากจะลองใจแม่ดูนะว่ารักผมมากแค่ไหนไปไปไปผมมาหาทั้งทีทำแกงขี้เหล็กใส่กะทิข้นๆใส่เนื้อย่างให้ผมกินหน่อยดีกว่านะแม่นะ ใจจริงนางอยากจะถามให้ลึกซึ้งกว่านั้นถามในเรื่องที่ประภัยเคยบอกไว้แต่มันก็พูดไม่ออกเวลาเข้ามาหาหรือเวลานางไปกรุงเทพก็ได้แต่ลอบสังเกตดูว่าเขาเบี่ยงเบนทางเพศหรือเปล่า การแต่งเนื้อแต่งตัวของเขาก็เหมือนผู้ชายปกติคนหนึ่งติดไปทางปล่อยตัวจนเหมือนกับกุ้ยเสียด้วยซ้ำไปเทียบกับครูกบและแฟนนายทหารหรือเทียบกับกระเทยที่นางรู้จักมองอย่างไงเขาก็เป็นผู้ชายแต่ทำไมพี่ชัยถึงไม่สนใจผู้หญิง และเรื่องที่เขาดำรงตนเป็นโสดมาอย่างยาวนานนางก็เคยถามประภัยที่เข้าเรียนต่อที่กรุงเทพพร้อมๆกันพักอยู่ที่บ้านย่าด้วยกันว่าเห็นพี่ชัยเคยมีแฟนบ้างหรือเปล่าประภัยส่ายหน้านางจึงไม่รู้ว่าเขามีปมอะไรในใจทำไมถึงได้รักความเป็นโสดแต่นางก็หวังใจว่าจะได้เห็นชีวิตที่มั่นคงของเขาในวันหนึ่งหรือไม่ถ้าเขาเอาตัวไม่รอดทรัพย์สมบัติที่ดินตึกแถวที่ตาคลีที่เป็นสิทธิ์เป็นส่วนที่เขาควรพึงได้รวมถึงสมบัติพัสถานที่ย่าของเขาจัดสรรไว้ให้หลานๆทุกคนก็น่าจะทำให้เขาไม่ลำบากจนเกินไป แต่ถึงอย่างไร นางก็รู้สึกเป็นห่วงตามประสาคนเป็นแม่ ถอนใจหนักๆแล้วนางก็มองไปยังรูปของนางกับนายสวัสดิ์ที่ถ่ายหน้าตรงและขยายเตรียมไว้สำหรับใช้หน้างานศพซึ่งของนางก็มีเช่นกัน ถามว่าทำไมนางถึงไม่ตามราวีทำให้นายสวัสดิ์และเมียน้อยลูกน้อยไม่มีความสุขก็เพราะนางรู้ดีว่าตัวเองบกพร่องเรื่องบนเตียงไม่มีความต้องการทางเพศตั้งแต่หมดประจำเดือน และช่วงที่นางมีส่วนค้ามนุษย์ในยุคที่ตาคลีรุ่งเรืองนางก็เคยบอกกับเขาว่าถ้าจะซื้อกินก็ให้ซื้อจากที่ไกลจากบ้านอย่าทำรุ่มร่ามให้คนแถวนี้มาถอนงอกเอาได้ เขานั่นแหละที่บอกว่ายิ่งนางพูดแบบนั้นเขาก็ยิ่งละอาย แต่พอความแตกหลังจากที่นางอุทธรณ์ว่าทำไมเขาถึงได้ทำอย่างนี้เขาก็บอกว่าก็นางเคยบอกให้เขาทำแบบนี้และพอทำไปแล้วพลาดมีลูกด้วยกันไปแล้วมันก็ต้องรับผิดชอบและเขาก็สัญญาว่าจะไม่ทำให้ทางบ้านใหญ่เดือดร้อน นางทำใจอยู่พักใหญ่และสุดท้ายก็ปลงได้ว่าเขาเคยมอบความรักความภักดีมอบความสุขให้นางแต่ผู้เดียวมาถึงเกือบ40 ปี ในบั้นปลายชีวิตของเขาและนางก็ควรจะปล่อยให้เขามีความสุขตามใจเขาบ้างพอมีคนถามถึงนายสวัสดิ์นางก็จะบอกว่าเขาอยู่กับวิจักรพิชัยญาติพี่น้องของเขาที่กรุงเทพและนางก็กำชับน้อยด้วยว่าอย่าได้พูดเรื่องนี้ไปอีกด้วย